วันนี้มาโกดังยินดีโกดังญี่ปุ่นมือสองครับ ถนน มริวันขาออกไปชุมแพ เลยปั๊มปตท.มริวันมานิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามีอะไรบ้าง โหไม้แขวนเสื้อนิชี่ เก้าอี้โคแมนฮะ เดี๋ยวมาดูเก้าอี้โคแมนกันครับ เป็น outdoor สวยๆนะครับ อ๋อ ไม่ใช่โคแมน car seat
มันดันขึ้นได้
บันไดนะฮะ
ทำเป็นร่อง
ตัวนี้790 บาทนะครับ ตัวนี้700 บาท อันนี้1,000 บาท ก็น่าซื้ออยู่นะครับ แข็งแรงหนัก เครื่องครัว รายการ ขายสินค้าตามน้ำหนักนะครับ พวก ตามนี้เลยนะครับ เซรามิกเสื้อผ้าพวกนี้ รองเท้าของตกแต่งบ้านกิโลกรัมละ300แล้วก็ถ้าซื้อ10 กิโลขึ้นไปด้านขวานะครับ นิชิได้เลยครับตอนนี้นิชิได้ มิกกี้เมาส์ตุ๊กตาขีดละ20อ๋อ แบบชั่งกิโลอ๋อครับครับ
เซรามิกก็ขายเป็นโล
มาดู rare item นะครับ ของสะสม นี่นะครับ ของสะสม 1,800ว้าว ซื้อไปจำหน่ายต่อได้นะครับเพื่อนๆมิกกี้เมาส์ชั่งน้ำหนักนะครับพวกนี้ มีเยอะเลยครับ ว้าว ตัวนี้รถบังคับนะครับ ของตกแต่งบ้าน ทองเหลือง นาฬิกานะครับ พวก ของตกแต่งบ้านการ์ตูน มี300 500
ตะแกรงสำหรับวางทอดให้ด้วย
ว้าว อ๋อ
ของใหม่เลยเนี่ย
ของใหม่เลย
เครื่องครัวขีดละ25 บาท
อ๋อ ขายเป็นขีด มีมีดนะครับ ซ้ายมือเรามีด ว้าว150น้ำหนักตามน้ำหนักครับ150ขายเป็นขีดใช่ไหมครับเซรามิก
50
โอ้นี่50 บาท
แต่อันนี้ละเอียด
หนาปึ้งเลย
แต่ดูโฟม
อันนี้ขายเป็นขีดนะครับ ขีดละ7 บาท399ของเล่น ขีดละ15 บาทครับอันนี้ เซรามิก กลุ่มนี้ขีดละ7 บาท เนาะ
ใช่
มาเอี่ยมเลยกระเป๋าไปละ80 บาท ครับเพื่อใส่กล้องใส่
เขาบอก
อุปกรณ์เย็นใส่ขวดเบียร์ได้
แต่มันไม่ได้ปูเย็นนะแต่มันเป็นโฟม ติดแข็งๆให้
ชุดกาแฟขีดละ20 บาทโอ้โห สวยๆนะครับมีหนึ่งเดียว แก้วไวน์ครับขีดละ20 บาท ไม้เอี่ยมนะ โมเดลนี้ขีดละ150 บาท
ไม่กระดาษ
ตัวหนึ่งอาจจะไม่ถึงขีดนะครับพูดถึง ขีดละ150 บาทตัวหนึ่ง อาจจะไม่ถึง100 กรัม รองเท้ามีนะครับรองเท้าใหม่ๆนี่ฟิล่า คู่สีดำ
เออโอ้ยไซส์น่าจะเป็นยูกิชิเพราะว่า
สวยเลย แผ่นซีดีนะครับ
กูไปให้โดดูอะโดจำได้ด้วยนะว่าโดอะเคยมาแล้ว
ตีกันไหมโดเนี่ยตีกันไหม อันนี้อะไรครับ
เน้น
ปุ๊บปุ๊บปูน เครื่องเล่นเยอะมากครับ ตรงนี้หมวดเครื่องมือช่างครับ อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อหลอดไฟ หลอดไฟนะครับ ไม่รู้ขายเท่าไหร่ กรรไกร ค้อนสิ่วสว่าน มีสว่านเลยนะฮะ นาฬิกา200อันนี้200แตกหัก โอ้รุ่นนี้1,500ไซโก้ อันนี้ไซโก้นะครับเพื่อนๆ1,500ใช้งานได้นะครับ สนใจมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะครับ ฝั่งขาออก ถนนมริวัน ตรงข้ามกับโรงเรียนนครขอนแก่นนะครับ โอ้ใหญ่มากครับอันนี้ลายนี้ ขายเป็นขีดอันนี้น่าจะ2 กิโล ชุดนี้โอ้เป็นเซรามิก โซนนี้เป็น rare item ครับของใหม่ ลายสวยๆเลยนะครับ ใครรู้จักยี่ห้อนี้นะครับ ขายเป็นเซตเลยนะครับ
เนี่ยคือชุดเบนโตะแบบที่แบบเขาใส่ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยอันเนี้ยก็เรียกเบนโตะ ที่ใส่
ชุดเบนโตะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้แก้วนะครับขีดละ25 บาท ใหม่ๆเลยนะครับนี่
จานเขาน่ารัก
ขีด25 บาท
ดูตัวนี้ดิ
โอ้โหเซรามิกดินเลยนะครับนี่ สวยมาก
แรงมาก
อุ้ยสวยมาก
ลายนี้สวยจัง ขีดละใช่ไหม
ขีดละ อ๋อพร้อมเลยทั้งเซตเลยเนาะ มาดูฝั่งแคมปิ้งครับเต็นท์ครับ อย่างดีเลย 6,500 ใหม่เอี่ยม ชุดแคมป์ ชุดปิ้งย่าง โอ้โหตัวนี้ 3,500 บาท โต๊ะตัวนี้ 2,000 2,500 ครับโคแมน อันนี้ก็โคแมน 2,500 บาท กระติกน้ำแข็ง อันนี้ 3,800 บาทโคแมนนะครับ เป็นของใหม่นะครับ เครื่องพ่นยา700 บาท พ่นน้ำฉีดน้ำพ่นยาอันนี้เรือยางนะครับ 1,500 บาท สำหรับเด็ก ผู้ใหญ่หนึ่งท่าน อันนี้ 1,890 บาทครับ ใช้ได้ ตัวอินเด็กนั้น500 บาท ไอ้เครื่องมือช่างนะครับมี ใบตัดวงเดือน สว่านนะครับ ชุดเครื่องมือ ไฟสำหรับ ซ่อมรถ เข้าแคมป์ สวยงามครับ ชุดนี้ 8,900 สวยงาม ว้าว เก้าอี้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไปดูราคากันครับ ตัวละ990นะครับ แข็งแรงครับอลูมิเนียม มี3ตัวนะครับ อันนี้โต๊ะฮอตนะครับ 3,900 ราคาแนะนำครับ หมอนนั่งชมโทรทัศน์ 1,500 บาท อันนี้ชุดละ 4,600 แวะมาดูครับ เปิดทุกวันไหมครับ ตั้งแต่ กี่โมง 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเปิดทุกวันครับเพื่อนๆครับ8,900 ครับสวยงาม มีปลั๊กอะไรเรียบร้อยเลยนะ คอม ดีไซน์ดีมาก
เป็นตู้ในครัว
890 บาทครับ ใครทันรุ่นนี้บ้าง ซื้อแล้วมาชั่งจุดนี้นะครับชั่งน้ำหนักเป็นดิจิตอลครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะพาไปโกดังมือสองที่ไหน พบกันใหม่ครับเข้ามาชั่งแล้วครับ นี่ครับชั่งแล้วก็ขีดละเท่าไหร่ครับพี่
ขีดละ20 บาท
20 บาทครับ
ตอนนี้เซลล์อยู่
ราคามันก็จะเป็น240 บาทนะครับ